เอาละครับ วันนี้ผมก็มีเกมมาแนะนำอีกแล้วนะครับ เกมฟุตบอล PES สองพันยี่สิบ อ่า เกมนี้เป็นเกมฟุตเป็นเกมฟุตบอลที่ผมว่าดีไอ้ดีที่สุดแล้วนะครับ ภาพสวย นักเตะเหมือน อื้อหือ ได้อรรถรสมา เดี๋ยวผมจะ อ่า เล่าให้ฟัง นี่ มาที่แมตช์นะครับ แมตช์นี้ก็คือให้เราไว้ทำอ่าเหมือนอีเวนต์ให้เราไว้ทำเก็บเหรียญเก็บทอง นี่ ตรง match day match day นี้ไว้ให้เราอ่า เดี๋ยวนะ นี่ ไว้ให้เราเก็บทองเก็บเหรียญ มีอ่าไอเทมให้เรามากมายนะครับ มา มาดูที่อีเวนต์ อีเวนต์ก็เก็บเงิน โหมดนี้มีอะไร ไอเกมนี้มีอะไรเยอะแยะเลยนะครับ มา event mode ก็เก็บไอเทมเหมือนกันครับ มี challenge ให้เราด้วย ผมจะไม่เข้าไปให้ดูนะครับ แล้วก็นี่อ่ะ เข้าให้ดู นี่ นี่ครับ เราก็ต้องเล่น เพื่อจะได้อุปกรณ์นี้ไอได้ไอเทมนี้มาครับ ไม่ใช่อุปกรณ์ <laughs> มา เล่นกับเพื่อนได้นะครับ นี่ friend match เข้ามาตรงนี้เล่นกับเพื่อน นี่ มาที่ clubhouse กัน นี่ ทีมผมไม่เคยเติมเลยนะครับ จะบอกให้ว่าไม่เคยเติมเลย สายฟรีล้วนๆ อ่า นี่ มาที่ My Team นี่ครับ ตัวหน้า My Team ก็จะเป็นแบบนี้ อ่า นี่ อันนี้ก็คือเราต้องทำภารกิจให้ได้ครับ เพื่อปลดล็อกตรงนี้ นี่ เราก็จะได้ตัวทองมานะครับ มา นี่ก็ไว้สำหรับการประมูลนะครับ Account ใช่เปล่า อ่านผิดหรือเปล่าเนี่ย นี่ มาตรงนี้ ให้เราไว้ประมูลนะฮะ เพื่อไปแลกนักเตะ เมื่อเช้าผมก็เพิ่งแลกไป นี่ อันนี้ก็สำหรับไว้ค้นหา โอเค พอเข้าใจกันแล้วนะ <laughs> มา กดออกมา นี่คือ Manager ไว้ให้เราอ่าซื้อ นี่ มี นี่ ชักเกอรี่ โอเค ตัวเกมก็ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปเล่นให้ดูมา เกมหนึ่ง มา ก็อาจจะพูดติดติดขัดขัดหน่อยนะครับ ก็ขออภัยด้วย นะรอแป๊บนึง มา
Oh, what a lovely, lovely day.
เริ่มเกมกัน
Absolutely glorious weather here as we welcome you to
มาแล้ว
a football match of considerable significance, great consequence in this part of the world.
เปิดบอล มา ผมนี้ สไตล์ ต่อบอลเลยครับ
Talking about this one for a while, and they have uh, rolled up to it in fantastic numbers.
สไตล์บาร์เซโลนา เลย มา
You should have seen the roads outside the ground in the hour or two leading up to it.
มาเปิดมา จ่ายได้ไหม
It has been.
นี่
It is gone for it!
อื มยังยิงได้อยู่ลิโอเนลเมสซี่
Oh, he did the hard part right, but
อ่าเป็นลูกคอร์เนอร์ของเรา
Oh, it was such a clever pass that flummoxed the defence, and
ไปที่ สวิตช์วิวนะฮะ
could well be revisited this.
เปิดมา มอง ได้ไหมไม่ได้ อย่าลืมนะครับว่าเราต้องยิงให้ได้สองประตู อาจจะมีเสียงกดตึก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 นะครับ ก็ขออภัยด้วย มา
And it's Oxlade-Chamberlain.
นู่น
It has got through to him.
เจ้าฟิลิก
Has a hit!
เรียบร้อย เจ้าฟิลิกนี่คือไม่มี skill ในการยิงนะฮะ แต่
Precisely the
ระยะนี้ผมว่าไม่น่าพลาด
And a habit of making their presence felt.
เป็น ประ ตู
Here we are, early stages.
ล็อกหลบนิดนึง
Still good.
ยิงด้วยซ้าย
Absolutely more.
ขึ้นนำแล้ว
Goodness, that has
โอเคเราเหลืออีกหนึ่ง ประตู
no ringing. Well, the technique generates the power in that situation. And once power is assured, any goalkeeper's up against it.
อ๋อ มา ผมก็ มาแนะนำเฉยๆนะครับว่า
Barcelona have an early lead. Good start.
มันเป็นยังไง เอาเราฟาว
Oh, he's going to be pulled back for that one.
ผมบอกเลยว่า สนุกมาก เพราะผมเป็นคนที่ชอบเล่นเกมฟุตบอลอยู่แล้ว ในการบังคับก็มีสองรูปแบบนะครับ เป็นแบบมีปุ่มแล้วก็มีแบบ ใช้ลากเอานะฮะ ก็ลอง ไปปรับใช้กันดู
Alaba.
เดี๋ยวก่อนยัง เรายังไม่สวน
Barcelona scored early, of course, and it's one nil.
ตั้งจังหวะ ก่อน เอาอ๋อยังได้อยู่ โอ้คลิปมันเรากองหน้า ล้วงบอลต่ำมาก
And here's Griezmann.
นะ ยัง ต่อบอลก่อน
Barcelona are enjoying a good spell right now and leading.
จากมาที่บุสเกต อ่าออกเหล็ก ไปออกเหล็กแน่นอนเลย มา จ่ายทะลุเอายิงได้ไหม
It's Griezmann!
ติดเซฟ
He's going after it. Oh, that is asking for trouble.
ก็ถ้าใครอยากเล่นก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆครับ
Oxlade-Chamberlain.
เดี๋ยว ชิน
And the shot!
That's caused a worry or two.
ตอนแรกๆก็จะเล่นแบบ ที่กังๆหน่อยฮะ งงกับปุ่ม พอเข้าใจแล้วก็ เรียบ อือหือ เป็นลูกโหม่งที่แบบ น่าจะได้มาก
And it's Alaba.
จากจอบอลสกัดออก มา
That's a good ball to find him.
เรยอง เรยองทำไงเรยองจะอือมา เปิด
Messi. And here's Griezmann.
กริสมัน เจ้าเฟ ลิก
Now some and the shots! Oh, that is very close.
บอลหลุดกรอบไป
Oh, that's a great effort.
ไม่เป็นไรเอา ใหม่
There was very little back there to indicate what was coming.
จ่ายมาให้เจ้าเฟลิกยิงหลุดออกไปนิดเดียว เป็นบอลของนาโปลีเปิดขึ้นมา มง เอาเราได้นะเราทันไหมไม่ทันนะ เอามามามา
Milik.
ให้กับ
Griezmann.
ดิโอเนลเม สซี่
Good take, and he's had a look.
ดิโอเนลเมสซี่ จับได้ปั่น
He's had a go!
เอา ชนเสา อืมอันนี้เป็นประตูเอาได้ไหมกิสมันไม่ได้
Hoists it forward.
หมดเวลาครึ่งแรก
First half is done. So there you have it. It's full proper football.
มา เล่นกันมา
Had its moments, but ultimately produced just one goal.
ตัวเกมก็จะ มีอีเวนต์มาให้เราเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้เรา ทำเพื่อ
What do you think we're up to after forty-five minutes?
รับ ของ รับไอ เทมรับเหรียญรับ
Barcelona deserve to be ahead and probably should be in front by more considering the amount of chances they've managed.
ทองฮะ
Everything, so they may err on the side of caution and, and get more players behind the ball instead of running beyond it.
พูดผิด ตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะฮะ
They could even try to, to spoil it from here, we'll see.
พอ ได้มาละ อาราบ้า จ่ายมาให้กับจอฟลิกได้ไหมคริสมัน
Now it's Griezmann.
จ่ายไปให้กับลิโอเนลเมสซี่
And it's Messi.
นี่ตัดไป อืม
What a ball to Griezmann!
ยิง เรียบร้อย
He has done it!
สองประตูต่อศู
It's
นย์
now, and they are cruising.
อื ม เป็นการประสานงาน ระหว่าง
Well, thinking about that, I think it affected that opportunity.
จอฟลิก ลิโอเนลเมสซี่แล้วก็กริสมัน
It was just seconds to get the ball back to play.
สามกองหน้าของผมเลยนะครับ
Really coming forward the numbers too. It was all very well drilled.
มาเริ่มกันมา
Napoli can make their change now with uh, a break in play.
ได้ ไม่ได้
Barcelona take a two-goal lead and things should become...
เอา ลอง
Gets wrestled off the ball.
พุชเก็ต มาที่เอาเลยแชมเบอร์เลน
Oxlade Chamberlain set up one goal so far.
มา ให้กับ นี่ จอฟลิกให้กับกริสมันล็อกได้ไหม
Griezmann.
ล็อกได้ยิง
It's Griezmann!
เรียบร้อย พอนี้เล่นได้ครับไปเจอคนนี้
Cruising away.
เล่นยากเหมือนกันนะ
Looking back at that, that's how you play on the counter.
อื ม
Quick, precise, and finish. I thought it was a stunning, stunning breakaway.
มากันสามศูนย์ละ
Barcelona take a three-goal lead and they are romping out of sight.
มา เอาเราได้บอล กริสมัน
Griezmann out to the right.
เมส ซี่ โอเค
Gets the better of his man.
กระชาก กระชากมา อือหือเอาเ สียบ้าง
Alan gets his foot in there.
เจ้าเฟลิกบอกเลยว่าเลี้ยงบอลนี่ต้องไว้ใจเขาแล้ว เปิดมาเรียบร้อย
It's a decent ball.
แล้ว จับนิ่มๆซอง
Chance!
เรียบร้อยชนเสาด้วย <laughs>
Comfort
ต้องบอกก่อนนะนี่คือผมไม่ได้เล่นกับคนนะ นี่คือบอท
easing away.
บอทมันถึงเป็นอย่างนี้ได้
Right in front of goal, there was no way he was going to miss. Well, considering he has a bit of a, a shoot on sight policy, he was the one player that should have been picked up then.
มา
It was both careless and costly from where I'm sitting.
มาโอเค เขาสวน
Snaffles his turn, and that earns him the match ball.
เขา เน้นที่จะสวนทางริม เส้นนะฮะ
Oh, he's been unstoppable in this match.
นี่
Every single time he's been in possession, he's looked a threat.
ไม่ได้สวนครับ เขาเน้นบุก เขาเน้นบุก อ่า ปกติ
Barcelona tear their opponents apart once again.
ก็จะมีเสียงกดด้วยนะต้องขออภัยด้วย
They are absolutely ruthless.
ถ้าผมกดตรงนี้จอมันจะกดแรงไป โอเค
Barcelona very much the dominant side, almost the only side.
จบการแข่งขัน สำหรับเกมก็ประมาณนี้แหละฮะ ใครที่ไม่เคยเล่นก็ลองไปโหลดมาเล่นดูนะฮะ สนุกครับ เล่น เล่นกับเพื่อนก็ได้ มี มีโหมดให้เราเล่นเยอะแยะเลย ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะฮะ